สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการอัปเดตเครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ว่าเพิ่งจะเข้ามารู้จักทางร้านนะคะพี่ๆกดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ไว้ได้เลย เพราะว่า งานจากทางร้านเนี่ยจะเป็นงานเครื่องประดับมือสองงานเก่าแล้วก็ราคาดีๆ เรามีให้กับพี่ๆได้เลือกช็อปกันแน่นอนสำหรับวันนี้งานน่ารักมากๆ พี่ๆห้ามพลาดนะครับ มีหลากหลายชิ้นเลยที่ ราคาดีแล้วก็ใส่ยังไงก็โดนใจพี่ๆแน่นอน พร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับ มาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกเลยครับ กับงานสร้อยคอลูกปัดทวาราวดีเกาะทอง ทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 30.83 กรัมประดับด้วยลูกปัดหินสีทวาราวดีจำนวน 25 เมตร ความยาว 21.5 ราคาขายน่าซื้อจริงๆ 32,500 บาท เห็นไหมครับ ใส่ขึ้นคอกำลังสวยเลยแล้วก็เม็ดขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ที่สำคัญคือเขาจัดเรียงแบบมีศิลปะแล้วก็มีสไตล์มากๆเลย สีของลูกปัดจะเน้นเป็นโทนสีเย็นๆ สีสบายตาก็คือเป็นสีพาสเทลนะครับ มีทั้งลูกปัด เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเล็กสลับกันไปมา สีหวานๆแบบนี้ใส่กับชุดอะไรก็ขึ้นแน่นอนสำหรับพี่ๆนะครับ อาจจะ เพิ่งจะ อยากจะมีลูกปัดอยากจะทดลองไว้ใช้นะครับ ลูกปัดทวาราวดีที่เป็นสร้อยคอเส้นนี้อยากให้พี่ๆมีไว้นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ใส่ในหลายๆโอกาสสร้อยสีสวยๆแบบนี้หายากกดสั่งซื้อมานะครับ มากันที่งานจี้ลูกปัดทวาราวดีตุ้งติ้งนะครับ ทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 7.26 กรัมประดับด้วยลูกปัดควอชนะครับ เม็ดสีขาวด้านบนแล้วก็ลูกปัดหินสีทวาราวดีแก้วฟ้าด้านล่าง ความยาวเนี่ยอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ราคาขาย 9,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ น่ารักจริงๆสำหรับตัวจี้ชิ้นนี้นะครับ น่ารักใส่กับคนน่ารักน่ารักแล้วก็คนงามๆแบบที่บอกเลยว่าดูดีกับทุกๆโอกาสทุกๆชุดแน่นอน ตัวชิ้นงานเนี่ยเกาะทองคำแน่นหนาห่วงหนานะครับ ไม่บางตุ้งติ้งหวานๆแบบนี้น่ามีไว้ใช้อย่างที่สุดกด CF มาได้เลยนะครับ มากันที่งานสายสร้อยข้อมือดอกพิกุล3สี ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 19.55 กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างช่วงกว้างสุด 1.7 เซนติเมตร ความยาว 16.5 เซนติเมตร ราคาขาย 45,000 บาท สวยงามมากๆเลยสำหรับ ตัวสายสร้อยดอกพิกุลงานเก่าชิ้นนี้นะครับ ตัว ของลวดลายเนี่ยเขาจะทำเป็นลายดอกพิกุลแล้วก็จับช่อเรียงกันไปโดยที่ แต่ละช่อของดอกพิกุลจะประดับด้วยยอดทับทิมนะครับ แล้วก็ประดับประดาโดยรอบด้วยทับทิมมรกตกับเพชรซีก งานสวยแล้วก็เป็นงานที่ ใช้ทองเยอะไม่ใช่แบบงานใหม่ที่บางๆนะครับ อันนี้จะเป็นงานเก่าที่น้ำหนักดีแล้วก็ตัว ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะปิดก้นนะครับ โดยใช้ทอง ปิดก้นหนาเช่นเดียวกัน อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์มากๆ สร้อยข้อมือขนาดแบบนี้ก็คือเราใช้งานได้ในทุกๆโอกาสเลย ทั้งงานที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นการใส่ติดข้อมือหรือว่าจะใช้ออกงานบุญ หรือว่างานที่ต้องการความเป็นไทยนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ มากันที่งานแหวนพลอยแถวเรือนทองลายเถาตำลึงนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.08 กรัม ประดับด้วยทับทิมไพลินแล้วก็บุษราคัม หน้ากว้างของแหวน 0.6 คูณ 1.6 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขาย 7,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารักนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนไว้ใส่ติดนิ้ว เรียกเสน่ห์แล้วก็เรียกความวินเทจความเป็นไทยได้มากๆเลย ชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นเรือนทองงานเก่านะคะ มีการฉลุลายที่ฐานแล้วก็โดยรอบเป็นลายเถาตำลึง ส่วนด้านบนประดับด้วยพลอยนะครับ 3 ชนิด ได้แก่ทับทิมไพลินแล้วก็บุษราคัม สีตัดกันแล้วก็สวยงาม แหวนแบบนี้ซื้อใส่เองหรือว่าจะซื้อฝากนะครับ คนที่พี่ๆรักก็ได้ ได้กลิ่นอายความเป็นไทยในราคาเบาๆ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อแหวนแถวลายเถาตำลึงแบบนี้อยู่ กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานสร้อยคอหยดน้ำมรกตตุ้งติ้ง เป็นงานเก่าที่น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้ใช้อีกเส้นหนึ่งเลย ตัวสายสร้อยแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 10.23 กรัมประดับด้วยมรกตแซมเบีย เจรไนลูกแพรนะครับ แล้วก็ประดับด้วยพาริดอตกับทัวมาลีน เพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 32 ตัง แบ่งเป็นเพชรตรงกลาง 1 เม็ดขนาดประมาณ 22 ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรด้านข้างอีก 2 เม็ดรวม 10 ตัง ความยาวสร้อย 17.9 นิ้ว ราคาขาย 28,500 บาท กด CF มารัวๆได้เลย เป็นชิ้นงานที่สวยและที่สำคัญคือคุ้มมากๆ พี่ๆนะครับจะได้งานที่มีความวินเทจแล้วก็ ดูสวยงามใส่ได้บ่อยๆนะครับ เส้นนี้บอกเลยว่าเน้นความงามของตัวตุ้งติ้งมรกตจริงๆ ได้มรกตนะครับ ลูกแพรเนี่ยเม็ดใหญ่เลยทั้ง 3 เม็ดสีเขียวแล้วก็ตัวมรกตเขาก็จะมีตำหนิหรือว่าเนื้อพลอยตามธรรมชาติบ้างนะครับ ส่วนเพชรที่ประดับเขาจะใช้เพชรสีออกนวลๆนะครับ เป็นเพชรนวลแต่ว่าเล่นไฟดี งานสวยกด CF มาเลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชร2แถวนะคะ เป็นงานที่ใช้งานกันได้ในชีวิตประจำวันตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.61 กรัมประดับด้วยเพชรนะครับจำนวน 22 เม็ดขนาดรวมประมาณ 55 ตังค์ตกเม็ดละ 2 ตังค์ครึ่งนะครับ หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 0.4 คูณ 1.8 เซนติเมตรขนาดแหวน 53 ราคาขายเบาๆเพียง 18,000 บาท ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบร้อยน่ามีไว้ใช้นะครับ ใส่ติดนิ้ว ใส่ในการทำงานเนี่ยดูสุภาพแล้วก็ดูดีมากๆเลย ตัวก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบไม่บี้ เพชรที่ประดับนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟ ใช้ได้เลย ข้างในก็สะอาดใช้ได้เช่นเดียวกัน เห็นก้านแหวนไหมครับว่าก้านแหวนเนี่ยเขาจะไม่ใช่ งานที่ป๊อกแป๊กนะครับ ก็คืองานแบบบางๆ ก้านแหวนเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยเล่นไฟดี แหวนแบบเพชร2แถวแบบนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ ถ้าพี่ๆชอบงานแบบเรียบๆ กด CF กดจองมาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานสร้อยคอตุ้งติ้งระยะเพชรนะครับ งานน่ารักมากๆสำหรับสร้อยคอเพชรเส้นนี้ ตัวสายสร้อยแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 8.57 กรัมประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 75 ตังค์ แบ่งเป็นเพชร 9 เม็ดรวม 45 ตังค์ตกเม็ดละ 5 ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 36 เม็ดรวม 30 ตังค์ ความยาวสร้อย 16.2 นิ้วราคาขายน่าซื้อที่สุด 39,500 บาท กด CF กดจองเข้ามาได้เลย เป็นสร้อยคอเพชรที่สวยมากๆเลย แล้วก็ตัวขนาดของสายสร้อยเนี่ยเป็นขนาดที่เราใช้งานได้บ่อยๆครับ ก็คือซื้อแล้วได้ใช้ถือว่าคุ้มมากๆ เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ ตัวของจี้นะครับ ก็คือในส่วนที่ว่าเป็นตุ้งติ้งเนี่ย เขาจะแยกชิ้นนะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยจะค่อยๆจัดเรียง ไล่ระดับกันสวยงามแล้วก็กลิ้งไปมาดูน่ารักมาก ต้นบอกเลยนะคะว่าเส้นนี้ใส่ยังไงก็สวยแล้วก็พี่ๆน่ามีไว้ใช้มากๆเลย สายสร้อยเนี่ยจะเป็นสายสร้อยแบบลื่นสบายคอ ไม่บาดคอนะครับ งานสวยงานสมบูรณ์สายสร้อย ไม่กิ่วนะครับ แล้วก็ไม่บางส่วนตัวจี้เนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นเลยว่าแต่ละชิ้นเขาขยับได้แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับกันน่ารักอย่างที่สุดใส่กับชุดทำงานนะครับ หรือว่าชุดเวลาใส่ออกงานดูดีมากๆ กดสั่งซื้อมาเลยครับ มากันที่งานจี้พระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูฝนกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมทั้งองค์ในอยู่ที่ 16.51 กรัม ด้านในเป็นองค์พระแก้วมรกต ทรงเครื่องฤดูฝนเนื้อโลหะหน้ากว้างจี้ 2.7 คูณ 4.8 เซนติเมตร ราคาขายบูชา 9,590 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กรอบนะครับ กรอบทองไม่แตกไม่ร่อน แล้วก็ ส่วนของกรอบเนี่ยมีการแกะลวดลายได้อย่างสวยงาม แล้วก็มาพร้อมกรอบกันน้ำนะครับ องค์พระแก้วมรกตด้านในเนี่ยจะประทับแบบลอยองค์ แล้วก็พระแก้วมรกตจะเป็นแบบทรงเครื่องฤดูฝนนะครับ มีตอกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งกด CF กดจองมาเลยครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับจี้เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกรอบทอง กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.92 กรัม องค์นะครับ หลวงพ่อแพรเนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อโลหะ หน้ากว้างจี้ 2.5 คูณ 5.1 เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง 8,500 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ สวยงามมากๆเลย ลวดลายคมชัด แล้วก็ จะมาในกรอบกันน้ำนะครับ กรอบทอง ไม่บิ่น ไม่ร่อน แล้วก็มีการแกะลาย งานสวยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จี้เหรียญบูชาหลวงพ่อแพรองค์นี้นะครับ พี่ๆสามารถที่จะ ใช้บูชาในชีวิตประจำวันได้ใส่กับสร้อยทองนะครับ ลายสวยๆเนี่ยดูดีมากๆ หรือจะซื้อฝากเป็นของขวัญให้กับคนที่พี่ๆรักก็ได้ กด CF กดจองมาได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของสวยๆที่ต้นกับนิกเนี่ย พยายามคัดสรรนะครับงานมือสองงานเก่างานโบราณที่อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานและที่สำคัญคือราคาดีด้วยมาฝากให้กับพี่ๆได้รับชมกันหยุดวันเดียวคือวันอังคารครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้พบกับการอัปเดตในช่วงบ่ายเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย